ครับ OAK LED ครับ คลิปนี้อีกหนึ่งตัวครับ Magic นะครับ7 in 1 นะครับตัวนี้นะครับ7 in 1 โอ้ย7 in 1 เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ มี baby มีเลเซอร์ มีแฟลชนะครับ แล้วก็มีไฟย้อมด้วยนะครับ ตรงกลางนี่จะเป็นเหมือนไฟพานะครับ ตรงกลางนะครับ นี่เป็นแฟลชนะ มี RGB วิ่ง มีเลเซอร์สีเขียว สีแดงนะครับ แล้วก็มี baby นะครับ มีลวดลายต่างๆนะครับ มาพร้อมรีโมทไร้สายเหมือนเดิมนะครับ นี่แบบนี้เดี๋ยวผมจะปล่อย ให้ดูว่าแต่ละโหมดมันทำงานอะไรบ้างนะครับ โอเคนะหันกลับไป ตัวด้านหลังนะครับ มี DMX นะครับ ลิงก์ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีโหมดนะครับ กด A1 เนี่ย มันก็จะออกเป็น baby ดอกไม้อย่างเดียวนะครับ นี่เป็นดอกไม้อย่างเดียวนะครับ A2 นะครับ Magic Ball นี่ Magic Ball นะครับไป A3 ก็เป็นเลเซอร์สีแดงสีเขียวสลับไป นะครับ ตามโปรแกรมของเขานะครับ A4 เป็นเลเซอร์สีเขียวสีแดงเหมือนกัน นี่ อ๋อโทษทีครับ A4 นี่เป็นไฟย้อมครับไฟพา โทษทีครับ นี่เป็นไฟย้อมโอ้โหแสงแรงมากดูแสงครับนี่ นะครับ เห็นไหม แสงแรงมากนะครับ เป็นไฟพานะครับ เนี่ยส่องดูสว่างเลย นะเป็นไฟพานะครับ สีมันจะเป็นสลับไป RGB นะครับ ไม่สามารถล็อกได้นะครับ แต่ DMX ผมไม่แน่ใจว่าล็อกได้ไหมนะครับนะ ส่วน 6 เนี่ยก็จะเป็น รวมไปนะครับ ผสมไปค่อยๆปล่อยสลับไป นะครับ ตามโปรแกรมของเครื่องนะครับ ส่วน 7 นะครับ ก็จะออกรวมแต่ว่าเร็วหน่อยนะครับ สลับเร็วหน่อย ส่วน 8 นี่มาเลย แบบนี้ ลายประมาณนี้ 9 เป็นซาว เห็นไหม ดอกจันก็เป็นซาวเหมือนเดิม 0ก็เป็นซาว นี่ออกเต็มเลย สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็เป็นซาว แต่ถ้า A1 ก็จะออกแบบนี้ นะครับ A1 ก็ไปอย่างนี้เลย A2 A3 A4 A5 A6 A6 ก็ปล่อยออโต้โอเค ลวดลายประมาณนี้ นะครับตัวนี้ แสงสวยมากครับตัวนี้สวยมาก สว่างมากตัวไฟเลเซอร์นะครับแล้วก็ baby แล้วก็ magic ball นะครับเต็มมากนะครับนี่ นะครับ สินค้ามีพร้อมจำหน่ายนะครับร้าน Oak LED ตลาดบ้านหม้อแล้วนะครับ ท้ายคลิปมี QR code อยู่นะครับสามารถ add ไลน์สั่งซื้อโดยตรงกับทางร้านได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวหลอกนะครับ รับประกันนะครับสินค้าไม่เกิน2วันของถึงแน่นอนนะครับ นี่ประมาณนี้นะ โอเคขอบคุณครับ